สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การ cast เกมของผมนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม PES สองพันสิบสอง ครับ หลายคนสงสัยว่า PES สองพันสิบสอง กับ FIFA สิบสอง เนี่ยนะครับ อันไหนจะสนุกกว่ากันครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว PES สองพันสิบสอง ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำก่อนนะครับ Exhibition นี่คือ โหมดกระชับมิตรครับ เล่น แบบ เล่นแบบยังไง <laughs> เล่นแบบ แข่งขันกันธรรมดาครับ ไม่ชิงถ้วย ต่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็จะเป็น โหมดบอลถ้วยครับ แล้วก็อันนี้ก็บอลถ้วยเหมือนกันครับ อันนี้ Football Life คือ ให้เราเป็นนักฟุตบอลนะครับ อันนี้ก็ลีกครับก็คือ ถ้าเราจะ เล่นลีกนี่ก็จะมีลีกให้เลือกนะครับ ครับ Community พวก Community นี่จะเป็น พวก ตัวละครอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็ไม่ผมก็ไม่ทราบนะครับ ออนไลน์นี่ก็จะเป็นเล่นออนไลน์ก็ต้องซื้อแผ่นแท้ แต่ผมใช้แผ่นปลอมครับ Training นี่ก็ฝึกครับ Edit นี่ก็คือ ปรับ นักเตะหรือว่าส่วนในเกมครับ Extra Content นี่ก็คือรองเท้าหรือว่าอะไรจะอัปเดตตรงนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดอะไรในที่นี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับเรามาเล่นกันเลยครับ ผมจะขอเล่นโหมด Exhibition นะครับ กระชับมิตรธรรมดาครับ เอาละครับ มาเล่นกันเลยครับ ผมจะขอเลือกทีมเป็น ผมจะขอเลือกทีมเป็น Liverpool นะครับ เพราะว่าเป็นทีมที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับ ใครไม่ชอบ Liverpool ขออภัยมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมชอบ เจอเรอัลมาดริดก็ได้ครับ มาครับ Kick off ก็คือแข่งเลยนะครับ Stadium เลือกสนามครับโอลด์แทฟฟอร์ด โอลด์แทฟฟอร์ดก็ได้ครับ อันนี้ก็จะปรับชุดนะครับ ครับ เวลาห้านาทีก็พอครับ รีวิว เอาครับเล่นเลยครับ นี่ครับ กราฟิกก็จะประมาณนี้ครับ ครับประมาณนี้ครับ มาเล่นเลย เจอกูหน่อยเร็วมันหลิดเร็วมันหลิด มา
Es ist angerichtet.
เอาครับ เดี๋ยวเขา
Der kommt direkt vors Tor. Er setzt an zum Kopfstoß aufs Tor.
โอ้โหย คนนี้ฟอร์มดีจริงๆครับ เอาละครับ คราวนี้ผมจะบุกแล้วนะครับ
Das kostet Kraft.
ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ
Möglichkeit von außen. Gut mitgespielt vom Torhüter.
โอ้ โหนิดเดียว อันนี้ผมเล่นระดับสามดาวนะครับ หรือว่าระดับปานกลางครับ ใน PES สองพันสิบสอง นี่มันก็จะมีระดับ
Unfaire Attacke, Freistoß.
หนึ่งหนึ่งดาวถึงห้าดาวนะครับ ผมเล่นประมาณสามดาวครับ เอาละครับ
Luis Suarez.
หลุยส์โซเลส
Das ist eine gute Gelegenheit für den Ball in die Spitze.
มาแล้วครับ มา
Stark durchgesetzt und jetzt hat er Platz.
มา มา
Er legt ihn ab.
อิง
Downing.
โอ้โห นิดเดียวครับ อ่ะ เอาไหมครับ
Khedira. Mesut Özil. Downing.
อันนี้ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ
José Enrique.
ถ้ามันดูจืดไปผมก็จะปรับปรุง ใน
Sie versuchen es über die Seite.
วิดีโอหน้านะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ครับ
Er versucht ihn reinzuspielen.
โอ้ย
Und es gibt Abstoß.
มงออกไปได้ยังไง มา มาดูผมเล่นกันเลยครับ
Arbeloa. Gut abgefangen. Andrew Carroll.
เอาละครับ โอ้ย อืม
dreißig Minuten der ersten Hälfte sind gespielt.
มาแล้วครับ
Downing.
ดาวนิ่ง
Da schnappt er sich den Ball. Pass zurück. Drei Spieler bieten sich vorne an, um das Spiel breit zu machen.
อุ้ย เอาหลุด หลุดแล้วครับ
Mesut Özil.
หลุดแล้วเฮ้ย
Spielt ihn hoch. Da macht er sich selbst eigentlich zu schwer.
โอ้ยอ่ะ ถ้าเป็น
Also so bringen sie es heute mit Sicherheit nicht weit.
สี่ดาวหรือ ถึงห้าดาวนี่อาจจะยิงเข้าก็ได้ครับ
Was für ein halbherziger Versuch,
อยู่ที่ ระดับความยากง่ายนะครับ
den Ball zu lenken.
Skrtel. José Enrique.
เอาครับ
Adam. Gerrard. Kuyt.
แต่ถ้าการควบคุมนี่ เพส สอง พันสิบสอง
Ah, da gibt es vielleicht die Chance zu flanken.
จะสู้ ฟีฟ่า สิบสอง ไม่ได้นะครับ
Vier Leute in der Mitte. Da springt er hoch und will ihn reinnicken.
แต่ความสนุกนี่ผมว่า เพสสองพันสิบสองสนุก
Das kann man besser machen, das muss man besser machen.
กว่านะครับ
Dass er da überhaupt rankommt, ist schon eine Riesenleistung.
วันนี้ผมก็จะ มารีวิวให้ดูนะครับ
Kompliment, auch wenn der Ball nicht reingeht.
เอาละครับเวลาผ่านไป สี่สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ
Holt sich die Kugel. Adam.
นะครับ โอกาสสุดท้ายจะทำได้ไหมครับ
Andrew Carroll.
โอ้ย
Da ist kein Durchkommen.
ส่งบอลไม่ได้เรื่องเลยลิเวอร์พูล
Marin.
เอา หยุดทำไมวะ อื ม
Dazwischen gegangen.
Di Maria.
เรอัลมาดริดก็ถือว่าเป็นทีมเก่งทีมหนึ่งนะครับ เก่งกว่าลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ครับ
Abgefangen.
ที่ผมเลือกลิเวอร์พูลเพราะว่าผมเชียร์
Der Schiedsrichter pfeift zur Halbzeit.
ลิเวอร์พูลนะครับ เอาละครับ ต่อครึ่งหลังกันเลยครับ
Was hier noch fehlt, sind die Tore. Sie haben großartig gespielt, aber vor dem Tor war man einfach nicht entschlossen genug.
อื
Da gilt es, im zweiten Durchgang dran zu arbeiten.
ม อื ม
null zu null. Wir hoffen auf Tore in Durchgang zwei.
อุ้ย
Liverpool gegen Real Madrid.
อ่า ครึ่งหลังนี่ผมจะเล่นแล้วนะครับ เอาจริงแล้วนะครับ
Pass unterbrochen.
เอาละครับ เอาละครับ
Luis Suarez. Da geht er alleine. Jetzt hofft er auf ein bisschen Unterstützung.
เอาละครับ
Der ist schon sehr allein da. Er spielt den Ball weit vor.
นี่
Mesut Özil.
คอมใครที่เล่นไม่ได้ก็ลองไปปรับตรง
Maria.
Setting ใน โฟลเดอร์เกมดูนะครับ
Xabi Alonso.
คอมผมนี่
Marcelo.
Intel Core ไอ ห้า ครับ เล่นได้ครับ
Cristiano Ronaldo. Fast, aber vorbei.
Hier hat der Torwart eine Glanztat vollbracht. Ein sensationeller Schuss, hart
เอาละครับ
und gut platziert. Und er hat ihn trotzdem abgewehrt.
มาต่อเลยครับ
Mit einer guten Aktion könnten sie vielleicht über die Seite gefährlich werden. Pass unterbrochen.
โอ้โห
Oh ja, sie sind mit drei Leuten vorne.
โอกาส ยิงไม่ค่อยมีเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เก่งครับ
Benzema. Da geht der Ball nach vorn. Er holt sich den Ball. Gerrard.
นะครับ
Der Pass kommt nicht an.
โอ้ย
Cristiano Ronaldo.
อ้า
Mesut Özil.
อุ้ย คริสเตียโน่ คริสเตียโน่ คริสเตียโน่
Da versucht er es.
อ่า ไม่เข้าครับ
Schuss wird ab.
ไม่เข้า
Ein toller Versuch, nur die Richtung hat nicht ganz gestimmt. Am Ende fehlen Zentimeter zum
มาต่อไปนี้กูจะบุกบ้างแล้ว อืม โอ้เปลี่ยน เรอัลมาดริดเปลี่ยนตัวทีเดียวสามคนเลยครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่เปลี่ยน เปลี่ยนบ้างดีกว่าครับ เอาคนที่เล่นไม่ดี แอนดี้คาโลครับ เล่นไม่ดีครับ เอาด้วยเขามาแทนนะครับ แล้วก็เอาคาโลออก เอา เอนเดอร์สันลงมาลากแทนนะครับ เอาละครับ
Agger. Glenn Johnson.
เอาละครับ มาแล้วครับ บุกขึ้นมาแล้ว ยิง
Downing.
โอ้โห ติดครับ ติดกองหลัง
Es steht unentschieden und Ballbesitz ist so wichtig. Man darf den Ball nicht immer so leicht herschenken.
Schön zurückerobert. Jetzt vielleicht.
อิงโอ้ โห
Kein guter Ball.
ออกไปเยอะเลยอะ
Er hätte den Treffer in dieser Situation verdient gehabt.
หรือโซเลส
Es war ein schöner Versuch, das Ergebnis hätte beinahe gestimmt. Es hat nicht viel gefehlt.
เอาละครับ
Luis Suarez.
อุ้ย
Downey. Adam.
โอ้ยิงไกลดู
Und Schuss!
โอ้โหเลยคานไปนิดเดียวเองครับ
Real Madrid wird völlig zu Recht zu den besten Vereinen des zwanzigsten Jahrhunderts gezählt.
นิดเดียว จริงๆ ยิงเจ็ด ตรงกรอบไปสองลูก
Sie gewannen den wichtigsten europäischen Pokal häufiger als jeder andere Verein man sieht.
เรอัลมาดริดยิงสาม ตรงกรอบแค่ ลูกเดียวนะ ครับ
Und Real hat seit der Gründung neunzehnhundertzwei immer spanischen Fußball auf allerhöchstem Niveau gespielt.
ผมยิงตรงกรอบทั้งสองลูกนะ ครับ
Schön oben drüber.
สัตว์โอ้ยโอ้
Cristiano Ronaldo.
ยโดนทดเจ็บ
Treffer versenkt.
อีสัตว์โรนัลโด
Das erste Tor macht Real Madrid.
อี เหี้ย
Davon werden sie sich nicht mehr erholen.
Der Ball ist drin in der Schlussphase dieser Partie.
โอ้โห ดูครับดูภาพช้าอีกทีนะครับ มอคุยโว
Ich bin mir fast sicher, das ist die Entscheidung.
ไปเรื่อย โดนเลยครับ ดูครับชิปลูกนี้สวยมากยิงโอ้โห
Das ist ausgeklügeltes Teamwork, schönes Passspiel und dann klasse abgeschlossen.
ไม่จับเลยนะครับเนี่ย มีหน่าเลยมึง
Das ist Kombinationsfußball vom Allerfeinsten. Sie harmonieren, sie bringen die Pässe an den Mann und sie machen den Ball rein.
โห จะหมดเวลานะครับ โทษเวลาบาดเจ็บแล้วด้วย โดนเลยครับทีเด็ด อันนี้เป็นทีเด็ดของเรอัลมาดริดอยู่
Jetzt nochmal alle Kräfte bündeln für den letzten Angriff.
แล้วนะครับการเปิด บอลหรือว่าการจ่ายบอล ลองดูบ้าง
Das Ding geht rüber aufs lange Eck.
โอ้โห
So, das war's.
จบ เกมครับ
Das Spiel ist aus.
แพ้ครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ
Beide Mannschaften hätten ein Tor gewinnen können. In diesem Fall hat der Glücklichere die Partie.
เอาละครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่า นี้ครับใคร
Sie haben vieles richtig gemacht am heutigen Tag, aber sie haben das Tor nicht gemacht.
ที่ ไม่ชอบ หรือว่า
Vielleicht müssen sie doch ein bisschen an ihrem Abschluss arbeiten.
คิดว่าผม ไม่สนุกหรือว่าอะไรก็
Das war also unser
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ครับ
Live-Bericht von hier.
ขอบคุณ ครับ
Ich bedanke mich bei meinem Co-Kommentator Hans.